ฉันชื่อบิว ฉันเป็นหัวหน้าสายสืบที่มีความสามารถพิเศษ คือฉันสามารถรับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการสัมผัสได้
โอ้ยรำคาญเว้ย
คุณตำรวจคะ ลูกสาวฉัน ฉันเลี้ยงมาอย่างดี เพียบพร้อมทั้งฐานะ การศึกษา ฉันไม่เชื่อค่ะ ว่าลูกสาวของฉันเนี่ย จะจบชีวิตด้วยตัวเอง ฉันว่ามันต้องมีคนทำแน่ๆเลยค่ะ
งั้นฉันขอสอบปากคำพวกคุณทุกคนเลยนะคะ พวกคุณคือคนที่คุยกับผู้เสียชีวิตเป็นครั้งสุดท้าย ถูกต้องไหมคะ ฉันขอบอกก่อนนะคะ ว่าฉันมีสัมผัสพิเศษ สามารถรู้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ แล้วก็ผู้เสียชีวิต อย่าคิดแม้แต่โกหกเลยนะคะ
เรื่องแบบนี้มันจะมีได้ไง หลอกเด็กชัดๆ
งั้นลองดูไหมคะ
นี่คุณมีคนอื่นใช่ไหม คุณทำแบบนี้ได้ยังไงอะทำแบบนี้ได้ยังไง
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยโอ๊ยรำคาญเว้ย ก็เป็นซะแบบนี้ไง ใครจะไปทนไหววะ
อ๋อ ที่แท้ คุณก็มีเมียน้อยนี่เอง
นี่คุณมันเรื่องส่วนตัวผม
ส่วนตัวไม่ได้หรอกนะคะ มันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณเนี่ยพลาดพลั้งทำร้ายภรรยาของคุณก็ได้
ไอ้เลว ไอ้เขยชั่ว ฉันไม่น่าให้ลูกสาวฉันเนี่ย แต่งงานกับแกเลย
จริง ทำเพื่อนของฉันแบบนี้ได้ไงไอ้เดวิด
แหมแกดีตายอ่ะนางบัวลอย ให้ฉันแฉไหมว่าแกหลอกอะไรคิม
ไม่ต้องแฉหรอกค่ะ ยังไงเนี่ย ฉันก็ต้องรู้อยู่แล้ว
บัวลอย แกมาพอดีเลยอ่ะ เดวิดมันนอกใจฉัน
เฮ้ยเรื่องนั้นไว้ก่อนเถอะ ฉันมีเรื่องจะบอกแก คือเงินที่ฉันชวนแกมาลงทุนน่ะ โดนโกงหมดเลยว่ะ
ฮะ ตั้งยี่สิบล้านนะ แล้วยังไงอ่ะ แกแจ้งความหรือยัง
แกจะแจ้งทำไม แกอยากให้ฉันติดคุกเหรอ ฉันชวนแกมาลงทุน ก็เท่ากับฉันสมรู้ร่วมคิดด้วยละสิ
แต่มันเงินฉันลงทุนไปตั้งยี่สิบล้านนะ
บ้านแกรวยจะตาย ขนหน้าแข้งคงไม่ร่วงหรอก ฉันมาบอกแค่นี้แหละ หวังว่าแกคงจะเข้าใจ และถ้าแกแจ้งความเนี่ย ฉันกับแกคงไม่ต้องเผาผีกันอีก
คุณโกงเงินผู้เสียชีวิตไป ยี่สิบ ล้าน ต่อให้คุณไม่ได้ทำร้ายเธอ แต่คุณก็ต้องโดนสอบคดีนี้นะคะ
นางเพื่อนปรสิต แกทำแบบนี้กับลูกฉันได้ไง ลูกฉันดีกับแกขนาดนี้ ยายคิมนะยายคิม ทำไมไม่บอกแม่ ว่าโดนโกงแบบนี้
บอกคุณแม่ แล้วคุณแม่จะช่วยอะไรมันได้คะ เคยฟังมันเหรอ
ฉันเป็นแม่ของคิม ลูกของฉัน ฉันก็ต้องช่วยเหลือลูกของฉัน ฉันรักคิมมากกว่าใครในโลก
ขออนุญาตนะคะคุณผู้หญิง ถึงคุณผู้หญิงจะเป็นแม่ของผู้เสียชีวิต ยังไงเนี่ย ฉันก็ต้องขอตรวจสอบนะคะ
แม่คะ
มีอะไร แล้วนี่ร้องไห้ทำไม ฉันบอกแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าฉันไม่ชอบคนอ่อนแอ
เดวิดนอกใจหนูค่ะแม่
โอ๊ย ผู้ชายมันก็แบบนี้แหละ
หนูอยากหย่าค่ะแม่
ไม่ได้ ถ้าแกหย่าเนี่ย บ้านเราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ฮะ แต่งงานยังไม่ถึงสองปีก็หย่า
แล้วความสุขหนูล่ะแม่
ยายคิม แกเกิดมาบนกองเงินกองทองเนี่ย แกยังจะต้องการความสุขอะไรอีก ฮะ แกเป็นลูก มีหน้าที่รักษาเกียรติให้พ่อแม่ไม่ใช่หรือไง เลิกคิดโง่ๆที่จะหย่าได้ละ เอาความคิดโง่ๆของแกทิ้งไปเลย เพราะว่าฉันไม่ยอม
นี่คือการร่วมกันสังหารหมู่ผู้เสียชีวิตค่ะ
พูดบ้าอะไรอะ ไร้สาระ นั่นน่ะ มันลูกสาวฉันนะ
นั่นสิคะ ลูกสาวคุณ แต่ทำไมคุณถึงใจร้ายกับเธอจัง พวกคุณทุกคนในที่นี้เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณคิมเนี่ยปิดชีพตัวเองค่ะ ในทางกฎหมายอาจจะเอาผิดพวกคุณไม่ได้ แต่พวกคุณทุกคนทำร้ายจิตใจคุณคิมอย่างแสนสาหัส โดยเฉพาะคุณที่เรียกตัวเองว่าแม่
ฉันก็แค่อยากให้คิมเข้มแข็ง ถ้าวันหนึ่งฉันไม่อยู่แล้ว คิมเขาจะได้ดูแลตัวเองได้
การเข้มแข็งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่อย่าลืมว่าคนคนหนึ่งเนี่ยที่จะผ่านเรื่องราวต่างๆแล้วก็กลายเป็นคนที่เข้มแข็งได้ เขาก็ต้องการคนที่คอยอยู่ข้างๆไม่ใช่คนที่คอยซ้ำเติม หวังว่าคดีนี้จะทำให้พวกคุณทุกคนฉุกคิดได้ถึงการใส่ใจกันในครอบครัว ก่อนที่ทุกคนจะกลายเป็นฆาตกรโดยไม่รู้ตัว
เอ้ยคุณ คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ยลุกขึ้นมาอยู่นี้นะเดี๋ยวเจ้านายผมด่าฮะ
ฉันขอหลบแป๊บนึงนะคุณ
ไม่ได้ นี่คุณหนีอะไรมาเนี่ยฮะอย่าบอกนะว่าหนีความผิดมา
นี่คุณ หนีตำรวจมาใช่ปะเนี่ย
สองแสน
สองแสนอะไรของคุณวะ
ฉันให้พวกคุณสองแสนแลกกับการพาฉันหนีตำรวจ
เอาไงดีวะพี่
ไอ้บอย สองแสนเลยนะเว้ย นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะแกเนี่ยทำงานแบกหามมาทั้งเดือนเนี่ยยังไม่ได้แสนเลย คิดดูดีๆเนี่ย
แสดงว่าพี่จะช่วยผู้หญิงคนนี้หนีตำรวจใช่ปะ
ฉันให้เงินสดด้วยนะ
ตกลงดิวเอาครับ
แต่มันเสี่ยงนะเว้ยพี่
มันก็เสี่ยงอย่างนี้แหละฮะหรือว่าแกไม่อยากได้วะฮะ
อยากได้สิวะเงินตั้งสองแสน
งั้นก็ช่วยเอาผ้ามาคลุมเร็ว
อ๋อ
เร็วๆหน่อยดิ อุ๊ยดีๆดิวะ
เรียบร้อยแล้วพี่ เอาไงต่อดีอะ
เดี๋ยวตามมาแล้วกัน นะ พี่ มาไปไหนแล้ววะ
ทำไมไวจัง
เดี๋ยวเราไปดูนู้นดีกว่า
ครับพี่ไป
เนียนๆไป นิ่งๆ ค่อยๆเดิน
โอเคพี่
ระวังด้วย
เฮ้ยพี่ ทำไมตำรวจแถวนี้มันชุกชุมจังวะ
เฮ้ย มาจับโจรแล้วมั้ง
เออ ขอโทษนะครับ
ครับมีอะไรครับคุณตำรวจ
พวกคุณสองคนเนี่ยพอจะเห็นผู้หญิง ที่ใส่ชุดเดรสสีแดงเนี่ยผ่านทางนี้บ้างไหมครับ
ไม่เห็นเลยครับ
อ๋อเหรอครับ ยังไงเนี่ยถ้าเห็นเนี่ยรีบแจ้งพวกเราด้วยนะครับ พอดีผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นผู้ร้ายลักทรัพย์ครับ
ครับ
ครับ
เออถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยผมขอตัวก่อนนะครับพอดีต้องเอาไปส่งเขาอะครับ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนครับ นี่พวกคุณ ขนของอะไรกันมาครับเนี่ย
อ๋อไม่มีอะไรหรอกครับมันก็เป็นแค่เบาะธรรมดาครับ
แล้วทำไมพวกคุณต้องคลุมผ้าด้วยล่ะครับ
อ๋อคือพวกเราเอาไว้กันเปื้อนนะครับเวลาขนย้ายครับ
อ๋อ ถ้างั้นผมขออนุญาตเปิดดูได้ไหมครับ
อ๋อ ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
อ๋อคือที่พวกเราคลุมผ้าไว้ครับคือมันกันเปื้อนเหงื่อเปื้อนฝุ่นเดี๋ยวโดนอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันราคาแพงอะครับคือมันเป็นอะไรขึ้นมาพวกเราไม่มีปัญญาชดใช้ครับครับผม
อ๋อครับถ้างั้นผมไม่กลัวแล้วครับเชิญพวกคุณตามสบายได้เลยครับ
ครับ
อ๋อ จริงสิครับ
โอ๊ย อะไรอยู่วะเนี่ย
ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาขโมยข้าวของ มูลค่ารวมเงินสดแล้วเนี่ยเกือบสิบล้านบาทครับ
สิบล้าน
ใช่ครับ เพราะแบบนี้ไงครับ ตำรวจถึงต้องรีบจับตัวเธอมายังไงพวกคุณสองคนเนี่ยถ้ามีเบาะแสเนี่ย รีบแจ้งเราด้วยนะครับ งั้นผมขอตัวนะครับ
ครับผม
ครับ
ไปไอ้บอย
ไปพี่
เอ้ยหยุดก่อน
ทำไมวะพี่
เออตามตามที่ฉันบอกเลยนะวาง เอ้ย
หนีตำรวจพอแล้วเหรอ
ใครบอกล่ะคุณผมสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีเลยอ่ะเหมือนว่า ตำรวจมันกำลังตามเรามา
หมายความว่าไงวะพี่
เอ้ยเดี๋ยวคุณอะนอนหลบไปก่อนนะเดี๋ยวตำรวจมาเห็น ไอ้บอย แกมากับฉัน
มีอะไรเหรอพี่
แกจำที่ไอ้ตำรวจคนนั้นมันบอกได้ปะ ว่าไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยมันมีเงินทั้งสิบล้านอะ
แล้วไงวะพี่
โหไอ้โง่เอ้ยไอ้โง่เอ้ยฮะแกจะอยากได้เงินแสนไปทำไมในเมื่อแกสามารถมีเงินสิบล้านได้อะ
อ๋อแสดงว่าพี่จะ
เออ ไหนๆเราก็ทำชั่วแล้วเนี่ยนะก็ทำให้มันสุดๆไปเลย เห็นไหม
เออ เอาก็เอาวะ
เออ เออฮัลโหลครับคุณตำรวจครับ อ๋อคือผมเห็นคนร้ายแล้วอะครับคือคนร้ายอะเขามาอยู่แถวคลองใต้สะพานนะครับท้ายหมู่บ้านนะครับ ครับ อ๋อแย่แล้วครับโอ้ยแย่แล้วอะคุณแย่แล้วอะ
แย่แล้ว
มีอะไรเหรอคุณ
คือรถตำรวจอะเขากำลังขับมาทางนี้ครับผมว่าเราใช้วิธีเดิมๆไม่ได้ผลแล้วอะครับ
เฮ้ยเราจะทำยังไงดีอะ
เออ เออเออเอาอย่างนี้ดีกว่าครับผมว่าคุณอะไปหลบในน้ำก่อนดีไหมครับแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะคอยคุยกับตำรวจให้อะ
โอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้
อ๋อเดี๋ยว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 ก่อนครับ <laughs> คือไอ้ทรัพย์สินที่คุณขโมยมาถ้าคุณจะลงน้ำอ่ะมันจะไม่จมหายเหรอครับ
เออว่ะ จริงด้วยแล้วฉันต้องทำยังไงอะ
อ่าอืม
พี่พี่พี่ข้างหลัง
อ่า เอา เอาผมว่าคุณอ่ะเอาพวกทรัพย์สินทั้งหมดอ่ะเอาฝากไว้กับผมก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมฝากไว้ให้
แต่ว่า
เออ ไม่ต้องมีแต่อะไรแล้วครับผมว่าคุณรีบไปดีกว่าเดี๋ยวตำรวจมามาเห็น
เออเออก็ได้ก็ได้
ครับเร็วๆเลยครับเร็วเร็วหน่อยสิคุณ เร็วๆสิครับ เรียบร้อยแล้วคุณไปลงน้ำด้วยกันเร็วไป โอ้ย เต็มเลย
เร็วดิพี่เบ
เออรู้แล้วนะอุ้ยแหวนเพชร เต็มเลยเว้ยเก็บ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  รวยแน่ อะไรวะเนี่ย เกะกะ อืม เฮ้ย
เอ้า พวกคุณสองคนนั่นเองอะ พอดีมีคนแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ ว่าพบคนร้ายอยู่แถวนี้
อ๋อไอผู้หญิงที่ใส่ชุดเดรสสีแดงใช่ไหมครับผมเห็นเขาไปทางนู้นแล้วครับทางนู้นนะครับ
อ๋อ อ๋อ ไปไกลแล้วเหรอครับ
ใช่ครับไปไกลเลยครับ
อ๋อทางนั้นผมคงต้องรีบตามไปแล้วนะครับ
<laughs> ครับผม
ขอตัวก่อนนะครับ
ครับ โอ้ค่อยๆยกแล้วเว้ย โอ้ย โอ้ยค่อยๆยกนะ
โอเคพี่
เกือบไม่รอดแล้ว พวกนายตำรวจไปไกลแล้วใช่ไหม พวกนาย เฮ้ย ฉันโดนหลอกแล้ววะเนี่ย
อยู่ตรงนี้นะครับ
ตำรวจตำรวจมาได้ไงเนี่ย
ผมรอตรงนี้อยู่นานแล้วครับ คุณโดนจับแล้วครับข้อหาลักทรัพย์
โอ๊ยพวกมันหลอกฉันเหรอวะเนี่ยเสียรู้จนได้ คุณตำรวจคะถ้าคุณตำรวจจะจับฉันเนี่ยก็ต้องจับไอ้สองคนนั้นด้วยเพราะมันขโมยแหวนเพชรสร้อยเพชรแล้วก็เงินทองของฉันไปอีกที
คุณไม่เป็นห่วงนะครับ สองคนนั้นน่ะไม่รอดแน่ ผมรู้อยู่แล้วครับว่าสองคนนั้นน่ะช่วยพาคุณหนี ยังไงอ่ะก็ทนความโลภตัวเองไม่ไหว อ๋อ เดี๋ยวก่อนครับ อ๋ออันนี้พวกคุณขนของอะไรกันมาครับเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาขโมยข้าวของ มูลค่ารวมเงินสดแล้วเนี่ยเกือบสิบล้านบาทครับ
สิบล้าน
ใช่ครับ เพราะแบบนี้ไงครับ ตำรวจถึงต้องรีบจับตัวเธอมายังไงพวกคุณสองคนเนี่ยถ้ามีเบาะแสเนี่ย รีบแจ้งมาด้วยนะครับ ยังไงคุณได้เจอสองคนนั้นแน่นอนครับที่โรงพัก ไปครับ
โอ๊ย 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 โอ๊ย
วางวาง ไปไปไป คงไม่มีใครมาแล้วนะ ป้าบป้าบโอ้ย โอ้โห โอ้ย ทองทองทอง โอ้โห โอ้ย โอ้ยโอ้ย เราจะรวยกันแล้วเว้ย
นั่นน่ะสิพี่ตั้งแต่เกิดมานะ ผมยังไม่เคยเห็นเงินเป็นล้านล้านขนาดนี้เลย
ดูดิโอ้ยเพชรเม็ดโตโต แหวนแหวนแหวนโอ้โห ของแท้ด้วยด้วย ดูดิ โอ้โห
ทำอะไรกันอยู่เหรอ
ก็ทำไอ้ตะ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 
ตำรวจ
เออเออ เออคือ
มันต้องพูดอะไรแล้วเพราะพวกคุณโดนจับข้อหาร่วมมือกับผู้ร้ายและลักทรัพย์
ไม่ใช่นะครับคุณตำรวจ พวกเราไม่ได้ลักทรัพย์นะ พวกเราแค่ขโมยของมาจากขโมยเองอะ
เฮ้ย บ้าไอ้บอยมึงจะไปบอกเขาทำไมวะยิ่งพูดยิ่งแย่ลงกว่าเดิมอีกไอ้บ้าเอ้ย
ก็ผมกลัวนี่หว่าพี่ตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยติดคุกมาก่อนเลยอะ
งั้นก็ลองไปติดดูเผื่อว่าติดแล้วอ่ะจะไม่อยากทำผิดอีก ไป
ไป
เฮ้ย ตำรวจ
เฮ้ยรอด้วย